โย สวัสดีครับ ชาว Beach Buggy Racing ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็นะฮะเหมือนเดิมฮะกับเจ้ารถคันนี้นะฮะ คิราวัสนั่นเองฮะ เป็นรถที่ลองจากคันใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่งรถคันใหม่ล่าสุดก็เป็นเจ้ารถนี่ฮะ นี่ Yahoo Rich นะฮะผู้ชมนะ เป็นรถคันใหม่ ซึ่งนะฮะได้จากทัวร์นาเมนต์หรือว่าเติมนั่นเองนะ ถ้าผู้ชมได้ จากทัวร์นาเมนต์หรือว่าเติมก็ยินดีด้วยนะครับ ผมก็เล่นแล้วก็ได้อยู่อันดับสามนะผู้ชมนะ แล้วก็ไม่ได้อะครับ เอออยู่อันดับห้านะผู้ชม แล้วก็มาอีกทีมาอยู่อันดับเก้าก็ไม่ได้เลยฮะนะเสียใจกันด้วยนะฮะ ไปแต่เจ้าคันนี้ก็เป็นคิราวัตเป็นรถที่นะฮะ ใหม่นะฮะไม่ได้เชิงว่าใหม่ขนาดนั้นนะผู้ชมนะลองจากใหม่อะเออ มันชื่อว่าคิราวัชปะลุยกันเลยฮะ เจ้ากับเจ้าเลสคีโอ้ มาถึงพี่แกก็เปิดแล้วฮะ มาจังหวะนี้มาฮะเป็นรถที่เจ๋งครับผู้ชมเป็นรถที่แปลกนะไม่มีท่อนะไม่มีเสียงท่อนะผู้ชมนะรถคันนี้ปกติรถทุกคันนี่นะฮะจะวิ่งได้ก็ต้องนะฮะเติมน้ำมันใช่ไหมล่ะแต่รถคันนี้นะฮะไม่จำเป็นต้องเติมน้ำมันหรอกครับแค่มีสายฟ้าเออพลังงานไฟฟ้าเท่านั้นแหละก็วิ่งได้แล้วเพราะว่ามันเป็นรถไฟฟ้านั่นเองนะฮะเออนะ ไปลุยนะฮะปั๊บโอ้สวยสวยสวยจังหวะนี้ เลสคีโคตรแรงนะพี่ชมนะเจ้ารถคันนี้นะ เป็นเอาเป็นว่ามัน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 เหมือนแบบว่าซุปเปอร์คาร์เออจะเรียกว่าซุปเปอร์คาร์เลยก็ว่าได้นะครับท่านผู้ชมป้าลุย ป้าเร่งเลยฮะไม่พูดมากทำเพลงครับ fire เท่านั้นนะที่จะแผดเผาคู่ศัตรูนะฮะคู่ต่อสู้นะฮะผู้ชม ป้ามาถึงก็ติดอยู่อันดับหนึ่งเลยอะครับโอ้ทำไมอวตารของผู้เล่นแต่ละคนอ่อนจังอะครับ ไปลุยเลย โอ้อะไรอ่ะโอ้โชว์นิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะผู้ชมนะ ฝีมือนะฮะครึ่งครึ่งลงลงบ้างนะผู้ชมนะ มาเรียบร้อยนะฮะ ผู้เล่นกี่คนวะอันนี้ก็เป็นบอร์ดแน่นอนฮะอันนี้ก็คือผู้เล่นนะฮะอวตารผู้เล่นนี่ก็เป็นอวตารของผู้เล่นนะผู้ชม อันนี้เนี่ยเป็นบอสนะฮะอันนี้ก็เป็นผู้เล่นนะเป็นรถที่เจ๋งอะเข้าเส้นชัยให้ได้ล่ะ โอ้โหมันไม่เหมาะกับด่านที่โค้งเยอะเท่าไหร่อะเจ้าเจ้ารถคันนี้นะ เป็นรถที่แบบว่าเอาเรื่องอยู่ก็พอๆกับเจ้ารถ รถอะไรนะ อะไรนะทวิสนะครับผู้ชมไปลุย อันดับหนึ่งทั้งทีโอ้โหเปิดมาก็อยู่อันดับหนึ่งครับโอ้เอาว่ะคัสจะสู้ด้วยฮะ แต่ก็คงจะยากครับเพราะผมได้วอลกันไปแล้วอ่ะครับไป่ะลุย ตามมาได้ก็ตามมาเลยนะจ๊ะ ไปเฮ้ยตูมไม่เป็นไรฮะเป็นรถที่เจ๋งครับผู้ชมอะด้านหน้าด้านหน้าไม่ค่อยจะเท่เท่าไหร่อ่ะเอาในมุมมองผมนะผมว่าด้านหลังมันเท่กว่าเยอะอ๋อโอ้โหลงทั้งทีแม่งลงไม่ดีเลยฮะ มาอันตีฮะจงแผดเผาฮะคู่ต่อสู้ซะ ไปไปปึ้งเอาดิเอาดิขึ้นมาได้อยู่อะครับมาขึ้นมาได้อยู่ครับเฮ้อโอ้ โอ้ เจอสองยกไหมล่ะโดนยิงไม่พอเจอระเบิดกระแทกอีกครับ พุ่งไปหาระเบิด ปะลุย ใครอยู่หน้าวะโอ้โหแม็กกัลลี่เหรอโอ้โหอวตารโอ้อีกแล้วอ่ะเสียเปรียบว่ะท่านผู้ชมถ้ามันมีกระสุนแบบเนี้ยนะ นะมันยิงเอายิงเอาอย่างเดียวอ่ะ โอ้ไอ้นี่อีกละ ถ้ามันมีแต่คนเก่งๆวะ เก่งกันจังนะครับเก่งกันจังเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้เจอ damage หนักครับผู้ชมก็งี้แหละนะฮะ ไปไหนก็อย่างว่านะฮะ เจอศึกหนักก็งี้แหละอยู่กันไม่ได้ฮะทั้งทั้งตำโอ้ อะไรกันครับเนี่ยนะ สมาธิของผมนะฮะเริ่มจัดเริ่มจางหายไปละ มาเร็ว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  เล็ดเล็ดเล็ดโชว์ skill หน่อยดิโอ้ไม่มี warp เลยว่ะเฮ้ยรู้สึกว่าคิดถึง warp ว่ะ warp ไม่มาเลยอ่ะโอ้ ขอเหอะรถใหม่ทั้งทีโชว์ skill อะไรที่มันเจ๋งๆสุดยอดหน่อยเร็ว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 อันดับหนึ่งทั้งทีฮะ warp มาครับ เห็นไหม warp มามันต้องอย่างนี้โอ้โหแม็กกะลี่รถคันนี้ก็ได้อยู่นะครับผู้ชม ด่านนี้จบไวนะฮะจบไวๆแน่นอนนะด่านนี้ผมชอบมากเลย ที่จบไวนะฮะเป็นด่านที่จบไวทำให้เวลขึ้นไวด้วยนะ คือมันโล่งอะมันไม่มีสิ่งกีดขวางเยอะนะผู้ชมนะจังหวะนี้แล้ว อะไรก็ได้นะฮะโอ้โหได้โล่มา ผมกดโล่ปุ๊บจะชาร์จตีทันทีแหละแบบไม่ต้องแบบเออไม่ต้องแบบชะลอละมาเล่งเลยฮะเล่งเลยไป ลุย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 เกิดมาชาตินี้พี่ต้องอยู่อันดับหนึ่งให้ได้ อันติไม่ได้แดกผมหรอก เอาเหอะเอาเหอะ มาดิมาดิตามมานะผู้ชม แต่ไปชมพลังงานนะผู้ชมเวลาเราจะใช้ความเร็วเอ่ยอะไรเอ่ยนะผู้ชมมาเนี่ยไอไอตัวด้านหลังของรถอ่ะ ที่เป็นสายฟ้ามันจะมันจะมันจะปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมานะฮะ ไปลุยไป ไปเรียบร้อยได้อยู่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  มาชน ชน โอ้อีกแล้วว่ะ นะฮะกับการมึงงงนะฮะทำให้งงกันเยอะ มา ชนะอันดับหนึ่งนะผู้ชมนะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะลงคลิปเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยนะผู้ชมนะคือนะ ช่วงนี้นะฮะติดงานติดการเยอะนะผู้ชมนะ งานส่วนตัวนะ ไปลุยเลย ขอเจอผู้เล่นที่โหดๆนะเมื่อกี้ก็ตึงนะเออเล่นเมื่อกี้ก็ตึงอยู่ ทำไมมันโหลดช้าจังนะครับท่านผู้ชมนะก็อีกไม่กี่ ไม่กี่เดือนกี่ปีไม่รู้จะเวลเต็มเลยวะ ตอนนี้ก็ไอเวลสิบแปดแล้วเออต่างชาติก็นะบางคนก็เลเวลยี่สิบเต็มกันไปหมดแล้วก็มีนะ โอ้อีกแล้วอะ ไป เบื่อมากเลยฮะ skill กับดักพวกนี้นะ ไป let's go baby จังหวะนี้ฮะมาอันดับสี่ เยดโดบอดเปิด ulti แล้วฮะผู้ชมโอ้อีกแล้วอู้เปิด ulti แล้ววุ่นวายวุ่นวายว่ะ เบื่อฮะผู้ชมเจ้าคาร์ดเนี่ยเออ ulti น่ารำคาญชิบหายเลยว่ะ อีกแล้วโอ้ อ่ะยังดียังดียังดีอยู่ ขออะไรก็ได้ขออะไรก็ได้ ไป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 โอ้ ลางสังหรณ์แย่ๆกำลังมาครับผู้ชมเร็วเร็วเร็วมันยิงมาแล้ว ปุ้มมาลอยขึ้นมากาดหลบอยู่ฮะหลบกระสุนนะไป เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ โอ้อีกแล้วว่ะอึดอัดว่ะผู้ชม ไม่ได้กระทิงเลยว่ะเฮ้ย อีกแล้วอ่ะครับน้องๆเออบอดแน่ๆเลยผมว่าไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นบอดแน่ๆนะผู้ชม ไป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 เร่ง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 นะ มันก็ช่วยให้คลายเครียดได้นะครับกับ Beach Buggy Racing นะผู้ชมนะก็สนใจมาโหลดเล่นด้วยกันได้นะอาจจะเจอกันนะคุณอาจจะเจออวตารผมก็ได้ ไป น้องๆครับหนูๆครับพร้อมหรือยังครับจังหวะนี้นะฮะ สเต็ปในการเล่นของผมแล้วก็ตกไปบ้างครับผู้ชมนะ มา กล่องปฐมพยาบาลมีปุ๊บผมกดปั๊บละ ulti เต็มปุ๊บผมกดปั๊บเลยนะไม่เป็นราวชานะผู้ชมนะ เอาดิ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  ไปเร่งเลยลูก เอาดิเอาดิเอาดิน้ำแข็งเหรอน้ำแข็งไม่ต้องการหรอกทำน้ำแข็งอะนะฮะมีโล่ทั้งทีป้องกันได้ทุกอย่าง มา ไปเร่งเลยลูก บังคับง่ายอยู่นะผู้ชมแต่ไอ้รถคันนี้มันก็ไม่เหมาะทางโค้งบ่อยๆอะทางโค้งเยอะเกินไปมันก็ไม่เหมาะเท่าไหร่กับรถคันนี้นะ ไป มิสเตอร์แฮปปี้กำลังตามมานะผู้ชม ทำยังไงเนี่ย ulti แกก็ไม่ค่อยจะกลัวแล้วครับผู้ชมเพราะเรานำหน้ามาก่อนแล้วถ้าเราอยู่หลังนี่ก็ว่าไปอย่าง มีโอกาสที่จะโดน skill ของเจ้ามิสเตอร์แฮปปี้นะ เยดโด ล็อกซี่โรเลอร์มาแล้วเว้ยเฮ้ยจังหวะนี้แล้ว โอ้โดนขโมย warp ไปฮะรู้สึกเจ็บใจแต่ไม่เป็นไร ให้ให้กันไปเหอะนะ มา มา เอาดิ เอาดิ ห่างกันนะฮะ ไม่กี่คืบเองฮะ เดี๋ยวมันก็ตามมาละ กดกดก่อนนะฮะ ได้เปรียบฮะ ไป ลุย ลุย สุดท้ายก็ที่หนึ่งสักทีฮะผู้ชม นี่โคตร โคตรได้อยู่ โคตรได้อยู่ โอ้โห ผมกะว่าจะมาเปิดไอ้เนี่ยให้ครบๆซะ ไป ยิ่งเวลสูงก็ยิ่งได้เยอะนะครับผู้ชมนะ ไม่ ไม่ว่าจะเป็นกล่องอะไรก็แล้วแต่ กล่องไม้เอ้ย กล่องอะไร ถ้าเราเวลเยอะมันก็จะบวกเพิ่มให้เราฮะ ไป เมื่อก่อนนี้เล่นใหม่ๆก็จะสองร้อย สามร้อยนี่แหละครับผู้ชม ไป Let's go baby มา อันดับสองสักที แม็กแกลลี่ไปแล้ว ผมว่าคนที่ ผมว่าคนในเกมเนี่ย ในคนที่เขาเล่นเกมเนี่ย รถคันนี้ที่ที่แม็กแกลลี่ขับอ่ะ เออ เป็นรถที่ยอดนิยมมากสุดแล้วผู้ชมเอา เล่นเล่นเล่นตาไหนก็เจอบ่อยมากเลยอ่ะ เป็นรถที่วิ่งได้ดี แต่ผมไม่นำมาใช้อะ ผมเปลี่ยนบ้างครับผู้ชมมา ขับรถคันเก่าๆมันก็เบื่อเนาะ แต่ก็ชอบนะ การลื่นไหลของมันนะ แต่มันแค่เบื่อเบื่ออยากจะเปลี่ยนรูปร่างโมเดลอะ เราเห็นมันอยู่บนสนามแล้วไง ชินตาละ รู้สึกเบื่อกับรูปร่างโมเดลมันฮะ จังหวะนี้ โอ้ ไป โอ้ เรียบร้อยฮะ โดนัทดิฟก็ไปแล้วฮะ ยาเวรินก็ไป แต่ก็เป็นบอร์ดขับนะผู้ชมนะ ไม่ใช่อวตารของผู้เล่น รอบนี้รู้สึกว่าเห็นลางว่ะ โอ้โห โชคร้ายอีกครับผู้ชม มันจะเปิดอันติทำไมตอนนี้วะเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย มาวอมาทีเหอะ วอมาทีเหอะ ขอวอ เสือกได้วาร์ป ขอวาร์ป เสือกได้วอ เออ แม่งอะไรกันวะ ต้อง เวลาเราจะต้องการสิ่งนั้นมันไม่ออกมาให้เรานะฮะ โอ้ อันตรายวะเฮ้ย เปิดอันติซะด้วยพี่ อื้อหือ ไป เร่งเลย วอเท่านั้นที่จะจัดการมันได้นะผู้ชม ไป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  โอ้ ก็ว่าแล้วเห็นลางครับผู้ชมนะ ไอ้พ่นไม่มาเลยอ่ะ เออ ไอ้พ่นไม่มาเลยวะอะไรวะ รอบนี้ผมไม่ยอมต้องอยู่อันดับสองก็ได้มา อันดับหนึ่งคงจะยากว่ะเฮ้ย มาเร็วๆๆแต่ผมเบื่อมากว่ะ เออ แม่งโคตรแย่เลยว่ะ เวลาเราโค้งนะผู้ชมมันชอบเสียหลักแบบนี้ รู้ไหมทำไมมันเสียหลักแบบนั้นนะผู้ชม เพราะว่ารถเรามันแรงเกินอ่ะ เออ เบรก เบรกจนเอาไม่อยู่อ่ะ เออ โค้งจนเอาไม่อยู่อ่ะ ชนะแรงรถไม่ได้อ่ะ เออ ไป จังหวะนี้ แล้ว มา มา ตอนนี้กระทิงมันก็อัปเดตนะผู้ชมมาเวลามันชนศัตรูมันก็จะเร่งไม่ได้นะผู้ชมมันต้องเละมันต้องชนเจ้าพวกสิ่งกีดขวางเท่านั้นนะถึงมันจะเร่ง speed ให้เราเมื่อก่อนชนคน ศัตรูก็เร่งให้เราแล้วอะแม่งใจร้ายจังอะชอบอะไรที่มันเดิมๆมาเหมือนกันนะผู้ชมฮะบางทีอะ ไป ได้อยู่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 จังหวะนี้ครับมา แฟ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 จังหวะนี้ครับรถพี่แรงครับโทษโทษทีนะฮะ ไปก่อนนะได้เปรียบฮะแวบ เรียบร้อย ตุ้มมา Let's go baby ครับผู้ชมปะลุย เกิดมาชาตินี้ต้องแรต้องไวให้ได้ครับผู้ชมมาจังหวะนี้ ไฟเยอร์โอ้โหแม่ง ขึ้นอย่างหงนะลงอย่างหมาจังหวะนี้เร่งเลยฮะ โอ้ไปลุย เบนนี่เบนนี่กำลังมาเบนนี่กำลังมาน่าจะเป็นบอร์ดแน่เลยว่ะเฮ้ย บอร์ดที่ จี เอ็ม สร้างขึ้นนะเออซึ่งผู้ผู้พัฒนาเกมเขาสร้างขึ้นมานะผู้ชมนะ บอร์ดนี้มันส่วนมากมันจะชอบแต่งแต่งแต่งรถให้เข้ากับสีตัวตัวละครนะฮะอันนี้ไม่ใช่บอร์ด เออบอร์ดไว้สัตว์โทษทีฮะ โอเคฮะวันนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วไว้เจอกันใหม่ฮะ วันนี้คงต้องลาไปก่อนนะชาว Beach Buggy Racing นะอีกไม่นานด้วยผมก็โอ้โหเจ็ดปีแปดปีนะจะเต็มแล้วไว้พบกันใหม่นะครับพี่น้อง Beach Buggy นะฮะบ๊ายบาย